เรื่อยมาเรื่อยเยอะเรื่อย
ไม่น่าเชื่อครับผ่านไปแค่4 วันครับ เดี๋ยวให้ดูกลับไปย้อนดูภาพเดิมด้วยนะครับ มันแค่เล็กนิดเดียวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอาวทิดโชคไทยบ้านโคก คนชอบการเกษตรครับ อยู่กับพ่อถิ่นเหมือนเดิมครับผม วันนี้นะครับผ่านไปกี่วันเองครับ
4 วัน
4 วันครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมมาแบบทึ่งๆเลยฮะ
ดูหม
แล้วก็ที่สำคัญยืนยันได้ว่าพ่อถิ่นใช้จริงใช้จริงนะครับมีซอย
ากยาวแล้ว ใช้จริง ใช้จริง
โอ้โห เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ของเรามาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์นะครับ
ไปสูงไพ่
นะครับในนี้ก็จะมี B Organic นะครับ แล้วก็ B Fighter ฉีดคู่นี้ไปนะครับ ผ่านไปแล้ว 4 วันนะครับ หลังจากที่เรามาถ่ายทำรอบที่แล้วครับพ่อถิ่นเอาอะไรมาทำให้มันสวยขนาดนี้ครับผม
เอายานี่แหละ
ฉีดไปแล้วใช่ไหมครับ
ยาฉีดแล้วนี่
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูลูกถั่วครับ ดูฝักถั่วครับผม
ลูกยาว
ยาวครับ เกือบจะ1 ศอกเลยนะครับ
มันจะยืดอย่างนี้จะยืดอีกนี่
มันจะยืดอีกเหรอครับโอ้ครับท่านผู้ชมครับ
จะยืดอีกนี่ จะยืดอีกมันจะยืดอีก
มัน สวยมากเลยครับ ตามมาครับตามมาครับ
จะยืดอีก
ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ข้างล่างนี่เยอะมากครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นครับ นี่ถั่วครับ
ถั่ว
ถั่วฝักยาวครับผม อันนี้ยังลูกเล็กอยู่นะครับ
ยาว
ตามมาครับ เยอะมากครับผม นี่โอ้โหท่านผู้ชม เยอะครับผมเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
เยอะจริงๆครับผม
เยอะมากมาเรื่อยมาเรื่อยเยอะเรื่อย
ไม่น่าเชื่อครับ ผ่านไปแค่4 วันครับ เดี๋ยวให้ดูกลับไปย้อนดูภาพเดิมด้วยนะครับ มันแค่เล็กนิดเดียวนะครับ แต่วันนี้ผ่านไปแค่4 วันครับ แล้วไม่ได้มีแค่นี้ครับทุกคนท่านผู้ชมครับ เยอะจริงครับ
ดู
โอ้โหครับ เต็มดินเลยครับ เยอะมากครับผม ถั่วทั้งนั้นครับถั่วทั้งนั้นครับ โอ้โห แล้วข้างบนนะครับ ยังมีช่อดอกครับพ่อถิ่นครับ ช่อดอกแบบนี้ออกมาทุกช่อเลย
ออกมา ทุกช่อเลย
โอ้โหครับผม
ยาว มันยังไม่ทันยาวนั่นนะ
อันนี้ยังไม่ยาวหรอวะ
ยาวกว่านี้นี่ตัวนี้
โอ้
ยาว
ดกมากครับท่านผู้ชมครับ ดกจริงๆครับ ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวครับ ฝั่งนี้ด้วยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ต้นเดียวนะครับผม โอ้โห ถั่วครับผม ถั่วฝักยาวครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวสำหรับเก็บเมล็ดนะครับ
ขายใน
จะเห็นว่าลูกพอกินแล้ว แต่ว่าเขาจะไม่เก็บนะครับ เขาจะเก็บตอนที่มันแห้งนะพ่อเนาะ
ตอนมันแห้งตอนมันแห้ง
เอาไปขายเม็ดเนาะนะครับ
ขายเรียกมัน
มีเกือบทุกต้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ดกแบบนี้ครับ ที่บอกว่ามีทุกต้นคือดกนะครับ ดกแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ แล้วลูกเล็กๆเนี่ยมันจะยืดอีก
ยืดอีกมันจะยืดอีกนี่
โอ้ครับผม คือก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นโรคใบเหลือง แล้วค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบเยอะเลยนะครับ
อย่างนี้ไม่
ตามมาครับ
ใช้ยานี่ไม่มีเถียงเลย
โอ้ใช้ตัวนี้แล้วหายเลยใช่ไหมพ่อ
หายเลยหายเลยไม่เหลียงเลย
อ๋อเนี่ยครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ ต้นเดียวครับ แล้วถ้าได้แบบนี้นะครับ มันจะไปไหนเสียนะครับสำหรับผลผลิตปีนี้ครับ แล้วดูว่าลักษณะของใบก็ยังเขียวชูช่อแล้วก็ช่อดอกนะครับ เล็กๆก็กำลังออกมาใหม่ ไหนพ่อถิ่นมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าทุกๆ ปีเป็นแบบนี้ไหม
ทุกปีไม่เป็นแบบนี้ทุกปีทุกปีเป็นใบเหลือง
ใบเหลือง
ใบเหลืองทุกปีไม่ได้เลย
ครับผมไหนเอาถั่วมาดูหน่อยฮะ
เขาเป็น
นี
นี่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 
่ ใบเหลืองแล้วดกแบบนี้ไหมทุกปี
นี่ ไม่ดกขนาดนี้เลย
ไม่ดกขนาดนี้
ใช้ยานี่ก็ดก
แล้วที่สำคัญปลอดภัยไหม
มันไม่มีโรค
มันเหม็นไหมยานี้เหม็นไหมบอกท่านผู้ชม
ปลอดภัย ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น
สองตัวนี้เลยเนาะนะครับ
ดี ไม่เหม็นดี
อันนี้เขาไปทำอะไร
นี่ นี่
อันนี้คือตัวป้องกันเพลี้ยแมลงหนอนเชื้อรา
นี่แหละ
โรคต่างๆนะครับ อันนี้ใช้ในการบำรุง
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
ฉีดยังไงฉีดตอนเช้า
ฉีดตอนเช้า
เหม็นไหม
ตอนเช้าไม่เหม็น
ปิดปากปิดจมูกไหม
ติดอยู่
อ๋อก็ปิดไว้นิดนึง
ติดตาปิดจมูกไปธรรมดา นี่ได้การ
จริงๆแล้วไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นอินทรีย์แท้
นี่
100% แล้วตัวนี้ใช้ยังไงเนี่ย
ใช้ปุ๋ยอันนี้ใช้ใส่โคนต้น
หวานพื้น
รองพื้น
หวานใส่ดินเลย
ใส่ ดินเลยนี่
ปรับสภาพดินหญ้าเกิดน้อยลงไหม
สภาพดิน ไม่มีเลย
โอ้แทบไม่มีหญ้าเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เดินไปสุดทางเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าถั่วแปลงนี้นะครับดกแค่ไหนอ่ะเก็บยาก่อนนะครับ
ให้มันมีหญ้าเลย
เก็บตัวฮอร์โมนละก่อนนะครับ พ่อทินเล่าให้ฟังเลย มัน
นี่นี่นี่โอ้คุณนะ
ใหญ่มันยาวโอ้โห
คุณข้อมันถี่ด้วยนี่
ข้อมันถี่ด้วย
ใน
คือถ้าข้อมันถี่มันดียังไง
มันเยอะในมันเยอะในมันจะเยอะ
อ๋อคือถ้าข้อมันถี่มันก็จะแตกต่างมาเยอะครับท่านผู้ชมครับ
ในมันเยอะ ในมันเยอะ
ดกดกดกโอ้ยนี่เลย
คุณ
มีเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ยังเล็กอยู่นะ
จากท่านใหญ่
นะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ จะเห็นว่าทุกต้นนะครับ มีช่อดอกแล้วก็ ลูกก็กำลังออกมายาวเลยนะครับ
กำลังยาวกำลังนั่นแหละ
4 วันครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้มาถ่ายทำกับพ่อบุญถิ่นไว้ใน
นี่มา
รอบที่แล้ว
ได้4 วันแล้ว
4 วันตอนนั้นมาลูกยังไม่เท่านี้เลย
มันใหญ่ น้อย
นี่ลูกประมาณนี้
น้อย แค่นี้แค่นี้
ใช่ใช่ใช่แค่4 วันนะครับท่านผู้ชม
วันนี้มันใหญ่แล้ว
ปรากฏว่ามาวันนี้ครับ
ดูคุณอ่ะ
โอ้ย
คุณ
หน้าต่ำมากครับน่าเก็บกินมากมันกินได้ไหมครับนี่
กินได้ถ้าจะกินนะ
กินสดได้เลยเหรอครับ
ถ้าจะกินก็กินได้แต่คนไม่กล้ากินแล้ว
โอ้ ทำไมฮะ
เพราะย่านยา
เอาเขากลัว
เขากลัว
ว่าฉีดสารเคมีงั้นผมกินโชว์ดีกว่าท่านผู้ชม
นี่
นี่ กินได้ครับ กรอบหวาน หวานกรอบครับท่านผู้ชมครับ
กรอบหวาน กินได้กินได้
เพราะว่าปลอดภัยแน่นอนครับบีไฟเตอร์บีออร์แกนิกครับกินได้จาก
อร่อยอร่อยมันดี
สดๆจากต้นเลยครับ
พอดีพอดี
โอเคครับ
โอ้ย
ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหรอพ่อ
นี่แหละ ดูมันเยอะ มันเยอะมันเยอะโอ
คือมันโดน้ดินก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อร่อยอร่อยดี
อร่อยด้วยครับ
คุณ ดกมากดกมาก
เต็มไปหมดครับ ซูมดูหน่อยนะครับ เอาละครับ
ดกมากดกมากคุณ
ตรงนี้กำลังดกแล้วครับ
ต้องดกแล้ว
กำลังดกแล้วครับ
เยอะเลย
ออกมาทุกช่อ
<laughs> เยอะเลยเยอะเลย
ทุกปีได้แบบนี้ไหมพ่อ
ไม่ได้เลย ทุกปีไม่เหมือนแบบนี้
ถือว่าดกไหมครับเนี่ย
ถือว่าดก ถือว่าดก
อันนี้ คือในช่วงที่เขาจะออกฝักแล้วก็ <coughs> ผ่านไปแค่4 วันตามที่ผมมาถ่ายทำนะครับรอบที่แล้ว
นี่มาดูตอนที่โอ้
โอ้โห
เยอะ
สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ
เยอะแยะเลย
เพราะพืชไม่สามารถโกหกได้ครับ
ออกดี
สิ่งที่เห็นก็คือสิ่งที่พืชทำให้เราเห็นนะครับ ว่าเขาสมบูรณ์จริงๆนะครับ ลูกก็จะออกมาดกแบบนี้ครับ
มาดกเลย มาดกจริง
นี่ครับ กี่เดือนครับพ่อมันถึงจะเก็บผลผลิตได้ครับ
นี่ก็ ไม่นานหรอก
ถึงปีใหม่ไหม
เหี่ยวแห้งแล้วก็ไม่ถึงปีใหม่เนี่ย
โอ้ครับไม่ถึงเดือนนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ถึงปีใหม่
วันนี้ตรงกับวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งผมมาถ่ายรอบที่แล้วนะครับ วันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ลูกเล็กนิดเดียวแค่นี้เองครับท่านผู้ชมครับ แต่มาวันนี้ดูสิครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นครับ ลูกยาวใหญ่
คิ้วยาวใหญ่เลย
โอ้โหนี่ครับ ไม่น่าเชื่อว่าแค่4 วันนะครับ ความใหญ่ความยาวจะมากขนาดนี้นะครับ แล้วไม่ใช่แค่ต้นสองต้นนะครับ เป็นทั้งแปลง และที่เห็นก็คือ ยอดที่กำลังแตกตาออกมา แล้วก็มีดอกติดออกมาด้วยครับกำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ คิดว่าน่าจะดกด้วยครับปีนี้ โอเคครับท่านไหมพ่อทินเรามาล่ำลาท่านผู้ชมกันก่อนครับ
เดี๋ยว
ก็ยืนยันได้จากภาพเลยนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับ
ยืนยันได้ยืนยันได้
เพราะพืชไม่สามารถโกหกได้นะพ่อทินเนาะ
นี่
ฝากท่านผู้ชมหน่อยครับว่า
ฝากท่านผู้ชมหน่อย
สิ่งที่ ใช้ไปมันโอเคแค่ไหนครับ
มันได้ผลดี ผลดี นี่แหละปุ๋ยรองพื้นนี่ ได้การ เลย
บีซอยครับผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับสารปรับปรุงบำรุงดิน
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนี่แหละ สุดยอดเลย
แล้วก็บีออร์แกนิก
เดี๋ยวใบมันสวยดีใบมันสวยดี
ครับ เพราะไวที่ใช้ก็คือใช้บีออร์แกนิกนะครับ ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโต
ได้
ทำให้พืชสมบูรณ์ดี
การในการ
นะครับ แตกเซลล์นะครับ แล้วก็เขียวดีเขียวทนเขียวนานแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น
เป็นเขียวนาน
เรื่องของเพลี้ยแมลงหนอนเชื้อราหรือว่าโรคพืชต่างๆ เราก็ใช้ บีไฟเตอร์ใช้คู่กันในถังเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้แค่2 cc เอง
ครับ
2 cc ต่อน้ำ20 ลิตร ตัวนี้ใช้10 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้ผสมในถังเดียวกันเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้ใช้บีซอย4กระสอบผสมปุ๋ยเคมี1กระสอบนะครับ
ได้การเลย
สูตรเร่งแป้งเร่งน้ำตาล 0060 ก็ได้นะครับ เร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้พืชสมบูรณ์แบบนี้โรคพืชก็จะไม่มีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพ่อบุญถิ่นมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของแปลงถั่วที่นี่นะครับ สวยจริงๆครับ
จริงจริงจริง
โห ลำลากันด้วยภาพสวยๆแบบนี้ครับที่ขอบคุณพ่อถิ่นอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณครับ
ลำลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ